อ่า สวัสดีครับผม อยู่กับผมในเกม Gangstar vegas กับอัปเดต สิบแปด ซึ่งมีภารกิจอีเวนต์เอเลี่ยนมานะครับผม ก็เป็นที่แบบให้เรายิงพวกเอเลี่ยนที่มาเป็นละลอกหรือมาเป็น wave นะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย เพิ่งอัปเดตไปตอน หกโมงเย็นเอง โอ้โห เจ๋งเจ๋งพาหนะอันแรกนี่น่าสนใจมาก ท็อป หนึ่งพัน โอ้โห ปืนหายากนะนั่นน่ะ ลงจำนำผมก็ไม่ค่อยจะเจอด้วย งั้นเดี๋ยวลองไปเล่นดูแล้วกัน ว่ามันจะสนุกขนาดไหน อยากเจอเอเลี่ยนด้วยแหละ โอ้ โอ้โห ก็ตอนนี้ปรับภาพในเกมเป็นแบบเหมาะสมนะ ยังสุด อะไรวะนั่นน่ะ เหลือเวลาอีกสี่นาที อะไรวะ สี่นาที What the fuck ให้เราขับไปไหนอะจะทันบ่อนี่ มีกระสุนหรือเปล่าศึกนี้โหดแน่นอน ไม่ลองก็ไม่รู้ล่ะครับ ถึงแล้วเหรอ อุ้ย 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 What the fuck อะไรอ่ะ โอ้โห มาเลยอีหนู อ๋อ มีปืนใช้ไม่ได้ด้วย โห ต้องรอให้ให้พลังมันหยุดทำลายเรา โอ้โห แจ่มแมว จบเวฟนี้แล้ว โห ของ drop มันคืออะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะ เงินเหรอ เงินเอเลี่ยนเหรอ อุ้ย โอ้โห โคตร easy โอ้แหลกแหลกแหลก ภาพมันสวย เอฟเฟกต์มันเยอะมันเลย lag จบ wave นี้แล้ว อ้าวล้ม อีหนู ลุกขึ้นมา อีหนู ไม่นะ ไม่ไม่ไม่เจ้าอย่าเพิ่ง drop หายไประเบิดไปกิน เฮ้ย มันยิงมันแล้ว มาเรื่อยๆเลยว่ะ เฮ้ย รถถัง มาตอนไหนวะ มองไม่เห็น ยิงเลยครับ กระสุนพังเหรอ ร้อย อ้าวล้มอีก เสียของปืนนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละ เอาแล้วเอเลี่ยนมันทำอะไรวะน่ะ มายุ่งกับอะไรกับรถอัว โอ้ ลำแสงเลเซอร์ เอเลี่ยนมันมีปืนพลุด้วยเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวขอยิงแป๊บ โอ้ย ล้มอีกแล้ว โคตรเสียเวลาเลยตรงล้มเนี่ย อ้าว รถถังหาย มันคืออะไรก็ไม่รู้ เก็บเก็บไปก่อน อุ้ย มียานบินด้วย ยิงไม่ออก my god อีดู ใจเย็น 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 ยิงสิครับ โอ้โห ปืนเสีย เอ้า ยิงติดกำแพง เอ็งนี่บึ้มยากนะ โห เยอะ เยอะครับ เอาไปกิน เอาระเบิดไปกิน บึ้ม จบเว็บแล้ว หนึ่งนาทีห้า เก็บครับเก็บ มันคืออะไรก็ไม่รู้ อ้าวล้มอีก อะไรวะเนี่ย พลังชีวิตของยานแม่ มันให้ทำอะไรวะ โอ้โห ยานแม่ อ้าว กระสุนพัง ปืนพัง มึงจะอะไรกันนะกันนะ ไอ้พวกบ้า โอ้ชิต เออ ล้มเลย <laughs> ยานแม่ มันจะทำลายได้ไหมเนี่ย โอ้ แย่ ไหนวะ อ้าว มีบาเรียคุ้มกันด้วย เฮ้ย สงสัยจะไม่ทัน ท่านผู้ชม มันไม่ยอมปลดออกเลย มันมาอีกแล้ว สูงเกิน ปืนเสียอีกครับ อ๋อ ไม่ทันแน่ ไม่ ยังไงก็เราก็ทำลายไม่ทันละ ฆ่าไอ้พวกนี้แทนแล้วกัน จบแล้วเหรอ จบแล้ว หมดเวลารอบนี้ผู้บุกรุกเป็นฝ่ายชนะ อ้าวแพ้ <laughs> นี่คือแพ้เหรอ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาในการวิ่งเร็ว คือมันมาแล้วก็ไป เอเลี่ยน <laughs> ก็นะครับผม สุดยอดไปเลย โอ้โห มันมีการปืนเสียด้วยแหละ มันทำให้แพ้ ไหนดูหน่อยสิ อ้าวอ้าวอ้าว โบนัส อะไรวะเนี่ย โบนัสทั้งหมดจะมีผลจนกระทั่งอีเวนต์สิ้นสุดลง อืม ติด top อะไรไหมเนี่ย คงไม่ติด top หรอกเนี่ย สภาพอย่างนี้ โห สองแสน ไอ้คนแรกมันเล่นไปได้ไงวะ กลับมาเล่นในอีก สองสาม ชั่วโมง อีก สองสาม ชั่วโมง โคตรบ้าเลย ก่อนนะครับผม ก็นี่แหละคือสิ่งที่มาใหม่ในอัปเดต สิบแปด หรือเอเลี่ยน ก็ถือว่าโอเค พอก็สนุกดี มาใหม่ไหม ยังไม่มี อะไรไหม ยังไม่มีอะไรมาใหม่นะตอนนี้ ก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ คงต้อง ขอจบเพียงเท่านี้แหละ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด ติดตาม แล้วก็ฝากกดถูกใจคลิปผมด้วย ก็ถ้าคลิปนี้มี ข้อพลาดอะไรตรงไหนก็ต้อง ขออภัยเป็นอย่างสูงเลย แถมคลิปนี้มันแหลกด้วยแหละ ต้องขออภัยด้วย แย่แย่แย่ ก็ ไปแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ ไปละ บ๊ายบาย